สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ CookingEating with Alex นะครับคือปรุงกินกับ Alex วันนี้พาท่านมาโยหมึกนะครับ นี่เราตอนนี้เราก็มาถึงแหล่งที่จะโยหมึกแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ที่มาด้วยกันสามคนก็ เพื่อนพ้องน้องพี่ก็ต่างคนต่าง โยกันอยู่นะครับ ตอนนี้ โยหมึกสดๆเลยครับ นี่ร้อนนี่แต่เรามีผ้านะครับมีผ้าบังแดดนี่ ขอโทษที่ใส่แว่นวันนี้เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ นี่ต่างคนต่างโยกันแล้ว เรืออยู่ใกล้เพียบนะครับตอนนี้ นี่มีเรืออวนลากอยู่ด้วย บริเวณที่ เราโยหมึกกันนะครับ นี่ก็ลากเยอะนะครับทางนู้นเรือทั้งนั้นเลย นี่ นี่ทางนู้นลากคู่ตัวนี้ลากคู่นะครับ
โอ้
นี่
จับผม
ปลาเยอะปลาหมึกเยอะนะครับ ช่วงนี้ หลังจากฝนตกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ คลื่นลมสงบก็พี่น้องชาวประมงก็ออกลุยกันอีกนะครับ นี่ อ่ะขอเวลาไปโยหมึกก่อนนะครับ ได้ยังไงติดตามกันไปดูนะครับ มามามาครับ เรามาโยหมึกกันวันนี้นะครับ ได้กี่ตัวก็เดี๋ยวค่อยดูกัน ชมกันไปเรื่อยๆ ยินได้นู้นน้องบุ๊
เอาเอา
โง่เลยมึงตามมึงเลยมึง
เอา มามามาครับมาครับโยหมึกนี่ได้เลยได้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 แล้วนี่นี่นี่เป็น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 
โน่ คงคงเนาะ
เร็วมากเลย
เป็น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 ใส่ห้องหมึกใส่ห้องหมึกเลย
โง่เลยตามมึงเร็วเร็วเร็ว
ใส่ห้องหมึกใส่ห้องหมึกเลย มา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 
เร็ว โอ้โหมาดิ
ยี่เลย
ไปเลยไปเลยไปเลยไป
โอ้
อ่า
ไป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 
โอเคเอาลงใหม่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  นี่ครับท่านผู้ชม โยไม่เท่าไหร่เราก็ได้หมึกมา สามสี่ตัวแล้วครับเนี่ยแหวกว่ายอยู่ในห้องขังหมึกนะครับนี่ ห้องขังหมึกบนเรือนะครับนี่เราก็ตกปลาไปด้วยนะครับเนี่ยได้เหยื่อได้หมึกมาแล้วก็ ลุยปลาไว้ด้วยเผื่อว่าจะได้ปลาอินทรี
ได้ทำเลย
นี่ครับก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง เราต้องเข้าฝั่งนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะพาท่านมาสนุกสนานกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมจะมาท่องเที่ยวเกาะสมุยแล้วอยากมาตกปลา มาดูปะการังน้ำตื้นบอกนะครับติดต่อผ่าน CookingEating with Alex มาได้ เราจัดเต็มที่เรื่องเที่ยวเที่ยวกินกินบอกเรานะครับ กลับครับกลับกลับเข้าฝั่งครับ
กลับห้องกลับห้องกลับห้อง
อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วกลับเลย
อ๋อมีวงอะไรเขาไม่ซื้อเขาไม่เปล่าเครื่องพ้นเขาเลยเขาเลยเครื่องนี้
เข้าฝั่งครับเรากำลังเข้าฝั่ง อากาศเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ได้หมึกมาเยอะนะครับไว้โอกาสหน้าแล้วจะพาท่านมาเที่ยวกัน โอ้ย เออมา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 ตักหมึกจากห้องกันเลยครับ นี่เป็นเป็น อืม
ไปถึง
อืม นี่ครับกลับถึงฝั่งเรียบร้อยนะครับเนี่ย เรือเยอะ นี่ นี่เดินทางกลับถึงฝั่งโดยสวัสดิภาพ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ